รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งคือไอ้ทำไมแล้วสองคือเสียบ้านคุณอะ
เหี้ยจัด อะไรครับ
โอ้ยขำขำตลกมากตลกมากครับพี่
ใช่ตลกหบฉากตลกหบฉาก มันต้องมานะครับ คุณพี่เสียผมเรียกแบบนี้แล้วกัน นะครับ
เฮ้ยไม่อนุญาตไม่อนุญาตสักอย่างครับ
ณขณะนี้นะครับ ณขณะนี้นะครับ วันที่3แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อกันครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับรายการนี้เราถ่ายวันต่อวันใช่ไหมฮะ
เลือกถ่ายวันอะไรครับ ไม่ได้วันต่อวันครับ เราถ่ายวันเดียวเลย แล้วก็เรามาลงแต่ละวันหนึ่งวันหนึ่งตอนเหมือนไอ้มาครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ ก็หมายถึงตอน on air ดิพี่
ก็ใช่ไง ก็คือหนึ่งวันหนึ่งตอน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอถาม
หนึ่งวันหนึ่งปอนด์หนึ่ง
Fighter
เดี๋ยวนะฟัง
ไฟเตอร์ได้คุยกับสาว
ก่อน ก็คือผมอยากจะถามว่า เบอร์รี่มันเป็นผลไม้ปะ
เบอร์รี่
เป็น
โอเค
เบอร์รี่ไม่ใช่ผลไม้ครับหยอกครับเป็นครับ
โอเคครับ ผมกิน
เป็นเกย์ป้อมนะฮะ
นะครับคุณ
เฮ้ย เกย์อะไรเรา
พี่เสีย
เสียเสียบอบจัด
ยังจะเสียอีก
มันมาแล้วไอ้หมาป่าเดียวดายไอ้หมาป่าเดียวดา
นี่ดินี่ดิ ฟังก่อนนะ เฮ้ย
ย
เอเพียวฟังก่อนนะ คือไอ ผมลืมละ ผมเกือบลืม แต่ผมอยากจะบอกว่า ไอที่ติวเตอร์มันจะบอกว่า มันจะจัดเกม มันจะจัดโปรเกมอะไรเนี่ย เนี่ยไอในแชทเนี่ย คุณจะกล้าทำจริงๆเหรอครับ ไอโปรเกมเนี่ย
อืม
เฮ้ย
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นโปรนะเพราะว่ามันไม่ เพราะว่าเล่นโปรแล้วไม่สนุกอะนะครับ
สนุก
เดี๋ยวนะ ใครมันเอาถ่านมาใส่ในนี้วะ
แต่แรงสนุกไม่สนุก
ผมเอง
ลงมาไอ้คุณเสียเอ้ย คุณพี่เสีย
เสียอีกแก
เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เสีย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฟังให้ดีนะคำว่าเสียมันเป็นการเคารพครับ คุณพี่
จริงจริงจริงแล้วคือการ
ไม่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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเจตนาคุณมันล้อเลียนไง
ไม่ได้ล้อ
ไม่เชื่อก็โม้
ผมไม่ได้ล้อ โอ้โห
ครับ
เสียจัด โคตรเสียมากเลยโอเค
เสีย บอมบาดิโนโคร
นะครับ โคตรเสีย อะไรวะ
เย่อยู่300 เมตรจ้ะ
ครับครับครับทาราเล่โลทาราล่า
เด็ก
อ่ะ
บ้านคุณไอเสีย
นะ
<laughs> ทราลาเล่โล
บ้านคุณเฮ้ยให้ก็ได้ช่วยร้อยเสียคนนี้หน่อยดีทะเลาะแบบนั้นนะเลย
ใช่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 คุณไอโฟนทำถูกแล้วครับคุณไอโฟนทำถูกแล้ว
เย่ ไม่ถูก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 